โอ้โหครับ สุดหางปลาแล้วแต่โซ่ยังหย่อนอยู่นะครับ จะทำยังไงดีนะครับ หย่อนมากนะครับ สุดหางปลาแล้วนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ไขด้วยวิธีการตัดโซ่นะครับ ต้องตัดโซ่เท่านั้นนะครับ ตรงนี้นะครับ โดยเครื่องมือตัวนี้นะครับ ไปดูกันเลย นี่นะครับว่าโซ่หย่อนเป็นยังไงกับสุดหางปลานะครับ นี่คือสุดหางปลาแล้วจริงๆนะครับ แต่โซ่ยังหย่อนอยู่นะครับ เมื่อก่อนก็ไม่หย่อนนะ แต่ตอนนี้คือหย่อนมากต้องตัด โดยเครื่องมือตัวนี้นะครับ บอกว่าสามารถตัดได้ถึง สี่สองศูนย์ นะฮะ ก่อนอื่นเราก็มาปรับขนาดโซ่กันเลย ปรับให้เข้ากันครับ วิธีการทำงานคือเป็นตัวสีทองนี่จะเป็นตัวจับโซ่นะครับ แล้วเราก็ดันก้านเหล็กเข้าไปเพื่อผลักหมุดโซ่ออกไปนะครับ ประมาณนี้นะครับ โซ่ก็จะหมุดของโซ่ก็จะพุ่งออกไปข้างหน้านะครับ แบบนี้เลย แล้วก็คลายออกนะฮะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยนะ นี่นะครับ ก็ยากหน่อยนะครับ ดันหมุดออกนะครับ ได้แล้วนะครับ นี่นะครับ หมุดที่อยู่กับโซ่นะครับ โอเค เดี๋ยวเราเอาโซ่ออกก่อนเลยดีกว่าได้แล้วนะ นี่นะครับ นี่คือฝั่งตัวในนะครับ เวลาตัดโซ่ก็ดูให้ดีๆนะครับ นี่คือฝั่งตัวในนะครับ จะอยู่ด้านในนะฮะ เวลาเราจะต่อก็ อันนี้คือฝั่งตัวนอกนะครับ ให้มันแบบสอดคล้องกันนะครับ อย่าตัดตัวในชนตัวในนะ จะต่อไม่เข้านะครับ นี่คือตัวนอกนะ นี่เป็นตัวในนะครับ โอเค เวลาตัดอีกฝั่งหนึ่งก็ดูให้ดีๆนะครับ เดี๋ยวต่อไม่ได้นะครับ แล้วก็มาต่อกันแบบนี้นะครับ นี่ก็ตัดเสร็จแล้วนะครับ เรากำลังจะดันหมุดเข้าไปนะครับ นี่อาจเป็นวิธีที่ผิดนะครับ แต่ว่าผมได้ทำไปแล้วนะครับ ก็ดันเข้าไปครับ ย้อนหมุดเข้าไปนะครับ อาจจะยากนิดนึงนะครับ เพราะต้องตั้งศูนย์ให้ตรงๆนะครับ ดันเข้าไปครับ ควรมีการย้ำหมุดด้วยนะครับ เพื่อความหนาแน่นนะครับ เพราะว่าการดันเข้าไปเฉยๆอย่างนี้อาจจะไม่แน่นพอนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งที่ถูกต้องนะครับ ก็คือซื้อตัวต่อโซ่มาต่อนะครับ เนี่ยครับก็ได้แล้ว <coughs> เรามาเช็คกันหน่อยนะครับ โอเค มาเช็คดูโซ่หน่อยนะครับว่าเป็นไงบ้างนะครับ แล้วก็ตั้งโซ่เลย ตั้งให้แน่นนะฮะ ดูสองฝั่งให้เท่ากันนะครับ โอเค สี่ขีดเท่ากัน โอเคครับ เลย เรามาใส่สเปรย์กันนะครับ ฉีดพอ ฉ่ำๆเงาๆพอนะครับ อย่าเยอะมาก เดี๋ยวมันสกปรก มันสกปรกแค่นั้นเองครับ โอเค ลองใส่ดูความเร็วในแต่ละเกียร์นะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง เรามาลองเร่งความเร็วดู โอเค โอเค มีระยะฟรีระยะอะไรพอดีนะครับ โอเค โซ่ไม่มีปฏิกิริยาอะไร อันนี้ก็ เสร็จเรียบร้อยนะครับกับโซ่ เช็คอีกรอบนึงนะครับว่าล้อหมุนได้กี่รอบนะครับ ดูว่าโซ่ตึงเกินไปหรือเปล่า นี่หมุนได้ประมาณ สี่รอบนะครับ ถือว่าดี อุปกรณ์ที่เราใช้ก็หาได้ทั่วไปในอินเทอร์เน็ตนะครับ รูปทรงแบบนี้นะครับ นี่ก็คือหมุดของเราที่ไม่ใช้แล้วนะครับ แล้วก็โซ่นะครับ ถามว่าถูกวิธีไหม การต่ออาจจะไม่ถูกนะครับ แต่การตัดถูกต้องนะครับ หากชอบคลิปนี้ถูกใจคลิปนี้โปรดกดไลค์กดแชร์และติดตามให้ผมด้วยนะครับ ทิ้งท้ายกันด้วยรูปนี้นะครับ ต่อไม่ถูกวิธีก็จบที่ช่างนะครับผม โอเค ดูดีๆนะครับผม